แนวทางดวงสวัสดีครับวันนี้มาดูดวงโดยรวมของแต่ละวันมีดังนี้ครับ ดวงโดยรวมท่านที่เกิดวัน อาทิตย์ที่ 17 กรกฎาคม 2568 ความหมายมีดังนี้ครับ การงานและการเงิน ในด้านการงานวันนี้เป็นวันที่คุณอาจจะได้รับมอบหมายงานสำคัญ หรือมีโอกาสได้แสดงความเป็นผู้นำไพ่บ่งบอกถึงความก้าวหน้า และการริเริ่มสิ่งใหม่ๆ หากคุณมีโปรเจกต์ที่คิดไว้หรือแผนงานที่ต้องการผลักดันนี่เป็นเวลาที่ดีที่จะลงมือทำได้เลยครับ คุณจะมีพลังในการทำงานสูง และความมุ่งมั่นของคุณจะนำพาให้งานสำเร็จลุล่วงได้ ส่วนเรื่องการเงินอาจมีเรื่องให้ต้องใช้จ่ายบ้าง แต่ส่วนใหญ่จะเป็นไปเพื่อการลงทุนหรือการพัฒนาตัวเอง ซึ่งจะส่งผลดีในระยะยาวครับ มีแนวโน้มที่จะมีรายรับเข้ามาจากความพยายามของคุณ แต่ก็ควรระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น หรือการลงทุนที่ยังไม่มั่นใจมากเกินไป ความรักความสัมพันธ์ สำหรับเรื่องความรักและความสัมพันธ์วันนี้ คุณอาจจะมีความเป็นตัวของตัวเองสูง และอาจจะโฟกัสไปที่เรื่องส่วนตัวหรือเป้าหมายของตัวเองเป็นหลักคนโสด อาจจะมีโอกาสได้พบเจอคนที่มีความมุ่งมั่นคล้ายกัน หรืออาจจะยังไม่ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องความรักมากนักในวันนี้ สำหรับคนมีคู่อาจจะต้องระวังเรื่องการใช้ความคิดเห็นของตัวเองเป็นใหญ่ หรือการโฟกัสเรื่องงานมากเกินไปจน อาจทำให้คนรักรู้สึกน้อยใจได้ลองแบ่งเวลา และแสดงความใส่ใจกันให้มากขึ้นนะครับ สุขภาพและข้อควรระวัง ด้านสุขภาพพลังงานที่ล้นเหลือในวันนี้ อาจทำให้คุณหักโหมทำงานมากเกินไปจน อาจส่งผลให้รู้สึกเหนื่อยล้าได้ง่ายควรหาเวลาพักผ่อนให้เพียงพอ และดูแลสุขภาพร่างกายให้ดีนะครับ การออกกำลังกายเบาๆ หรือการหาสิ่งที่ช่วยผ่อนคลายความตึงเครียดจะช่วยได้มาก ข้อควรระวังในวันนี้คือความใจร้อนและอีโก้ที่อาจจะนำไปสู่ความขัดแย้งกับผู้อื่นได้ง่ายลองลดทิฐิและเปิดใจรับฟังความคิดเห็นจากคนรอบข้างบ้าง จะช่วยให้ทุกอย่างราบรื่นขึ้นครับ สรุปภาพรวม วันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับชาววันอาทิตย์ในการลงมือทำและสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ คุณมีพลัง และความสามารถที่จะผลักดันตัวเองไปสู่ความสำเร็จได้ แต่ก็อย่าลืมรักษาสมดุลในชีวิตทั้งเรื่องงานความรักและสุขภาพนะครับ จงใช้พลังที่มีอย่างชาญฉลาดแล้ว วันนี้จะเป็นอีกวันที่ยอดเยี่ยมของคุณ สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆ ได้ก่อนใคร ดวงโดยรวมท่านที่เกิดวัน จันทร์ ที่ 17 กรกฎาคม 2568 ความหมายมีดังนี้ครับ การงานและการเงิน ในด้านการงานวันนี้คุณอาจจะรู้สึกอยากทำงานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ หรือทำงานที่สามารถทำได้ด้วยตัวเองมากกว่าการร่วมงาน เป็นกลุ่มใหญ่ๆครับ อาจมีเรื่องให้ต้องใช้สัญชาตญาณในการตัดสินใจ หรือต้องจัดการกับความรู้สึกของตัวเองที่เกี่ยวข้องกับงาน หากมีปัญหาคุณอาจจะเลือกที่จะแก้ไขด้วยความนุ่มนวลและประนีประนอม ส่วนเรื่องการเงินอาจมีเรื่องให้ต้องใช้จ่ายไปกับเรื่องส่วนตัวการดูแลตัวเอง หรือการช่วยเหลือคนในครอบครัวมีแนวโน้มที่จะมีรายรับเข้ามาจากช่องทางที่ไม่คาดคิด หรือจากการที่คุณได้ช่วยเหลือผู้อื่นมาก่อน แต่ก็ควรระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายตามอารมณ์นะครับ ความรักความสัมพันธ์ สำหรับเรื่องความรักและความสัมพันธ์วันนี้เป็นวันที่คุณให้ความสำคัญกับความรู้สึกและอารมณ์เป็นอย่างมากคนโสดอาจจะรู้สึกเหงาเป็นพิเศษหรืออยากจะเจอคนที่เข้าใจและดูแลเอาใจใส่คุณได้วันนี้อาจมีคนเข้ามาแสดงความสนใจแต่คุณอาจจะยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจทั้งหมด สำหรับคนมีคู่วันนี้คุณอาจจะอยากได้การดูแลเอาใจใส่จากคนรักเป็นพิเศษลองเปิดใจพูดคุยความรู้สึกของคุณกับเขาดูนะครับการได้ใช้เวลาคุณภาพร่วมกันจะช่วยให้ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น สุขภาพและข้อควรระวัง ด้านสุขภาพความอ่อนไหวทางอารมณ์อาจส่งผลกระทบต่อร่างกายได้ง่ายเช่นปวดหัวหรือรู้สึกไม่สบายตัวควรหาเวลาพักผ่อนให้เพียงพอและทำในสิ่งที่ช่วยให้จิตใจคุณสงบผ่อนคลายเช่นการนั่งสมาธิการฟังเพลงเบาๆหรือการออกกำลังกายเบาๆข้อควรระวังในวันนี้คือการจมอยู่กับความคิดและความรู้สึกมากเกินไปจนอาจทำให้คุณมองข้ามสิ่งดีๆรอบตัวลองเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆและให้ความสำคัญกับการอยู่กับปัจจุบันให้มากขึ้นนะครับ สรุปภาพรวม วันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับชาววันจันทร์ในการหันกลับมาดูแลจิตใจของตัวเองครับการทำความเข้าใจความรู้สึกภายในและการหาเวลาพักผ่อนอย่างเต็มที่จะช่วยให้คุณมีพลังงานกลับมาพร้อมรับมือกับสิ่งต่างๆในวันพรุ่งนี้จงเปิดใจให้กับความรู้สึกของตัวเองแล้วคุณจะพบกับความสงบและความสุขที่แท้จริง สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร ดวงโดยรวมท่านที่เกิดวัน อังคาร ที่ 17 กรกฎาคม 2568 ความหมายมีดังนี้ครับการงานและการเงิน ในด้านการงานวันนี้เป็นวันที่คุณจะโดดเด่นในเรื่องของการริเริ่มและแก้ปัญหาครับหากมีงานที่ต้องใช้ความกล้าตัดสินใจหรือต้องเผชิญหน้ากับความท้าทายคุณจะทำได้อย่างยอดเยี่ยมมีโอกาสที่จะได้รับความไว้วางใจให้เป็นผู้นำหรือเป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนโปรเจกต์ต่างๆความพยายามของคุณจะส่งผลให้งานมีความคืบหน้าอย่างรวดเร็ว ส่วนเรื่องการเงินอาจมีเรื่องให้ต้องใช้จ่ายไปกับการลงทุนเพื่ออนาคตหรือการพัฒนาตัวเองซึ่งถือเป็นการใช้จ่ายที่คุ้มค่าครับมีแนวโน้มที่จะมีรายได้เข้ามาจากความสามารถและแรงผลักดันของคุณแต่ก็ควรระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายตามอารมณ์หรือการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงโดยไม่ศึกษาข้อมูลให้ดีก่อน ความรักความสัมพันธ์ สำหรับเรื่องความรักและความสัมพันธ์วันนี้คุณอาจจะมีความเป็นตัวของตัวเองสูงและอยากให้ทุกอย่างชัดเจนคนโสดอาจมีโอกาสได้พบเจอคนที่กระตือรือร้นและมีพลังคล้ายกันแต่คุณก็อาจจะยังคงโฟกัสที่เป้าหมายส่วนตัวมากกว่าเรื่องความรักในตอนนี้ สำหรับคนมีคู่อาจจะต้องระวังเรื่องความใจร้อน หรือการใช้อารมณ์ในการตัดสินปัญหาลองใช้เหตุผล และความเข้าใจในการพูดคุยกันมากขึ้น จะช่วยให้ความสัมพันธ์ราบรื่นและแข็งแรงขึ้นครับ สุขภาพและข้อควรระวัง ด้านสุขภาพพลังงานที่ล้นเหลือในวันนี้ อาจทำให้คุณมีโอกาสเกิดอุบัติเหตุเล็กๆ น้อยๆ ได้ง่ายหากทำกิจกรรมที่ต้องใช้แรงเยอะหรือเกี่ยวข้องกับความเสี่ยง ควรใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษ และอย่าหักโหมจนเกินไปควรหาเวลาพักผ่อน และผ่อนคลายกล้ามเนื้อบ้างนะครับ ข้อควรระวังในวันนี้คือความหุนหันพลันแล่น และการใช้อารมณ์ที่อาจนำไปสู่ความขัดแย้งกับคนรอบข้างได้ง่ายลองฝึกควบคุมอารมณ์ และใช้ความใจเย็นในการสื่อสารจะช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ สรุปภาพรวม วันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับชาววันอังคารในการลงมือทำและพิชิตเป้าหมายคุณมีพลังและความกล้าหาญที่จะก้าวข้ามทุกอุปสรรคจงใช้พลังงานที่มีอย่างสร้างสรรค์และชาญฉลาด แต่ก็อย่าลืมดูแลตัวเองและรักษาสมดุลในชีวิตด้วยนะครับ แล้ววันนี้จะเป็นอีกวันที่คุณสามารถสร้างความสำเร็จได้อย่างน่าภาคภูมิใจ สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆ ได้ก่อนใคร ดวงโดยรวมท่านที่เกิดวัน พุธ ที่ 17 กรกฎาคม 2568 ความหมายมีดังนี้ครับ การงานและการเงิน ในด้านการงานวันนี้เป็นวันที่คุณจะโดดเด่นในเรื่องของการคิดวิเคราะห์ และการสื่อสารหากคุณต้องนำเสนอไอเดียประชุม หรือเจรจาต่อรองนี่คือช่วงเวลาที่ดีมากๆครับ คุณจะมีความสามารถในการถ่ายทอดความคิดได้อย่างชัดเจน และน่าเชื่อถือนอกจากนี้ยังมีโอกาสที่จะได้เรียนรู้ทักษะใหม่ๆ ที่เป็นประโยชน์ต่ออาชีพการงานของคุณ ส่วนเรื่องการเงินอาจมีเรื่องให้ต้องใช้จ่ายไปกับการศึกษาการเดินทาง หรือการติดต่อสื่อสาร ซึ่งเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าครับ มีแนวโน้มที่จะมีรายได้เข้ามาจากการใช้สติปัญญา หรือทักษะเฉพาะตัวของคุณอย่างไรก็ตาม ควรระมัดระวังเรื่องการตัดสินใจลงทุนที่รวดเร็วเกินไป หรือการให้ข้อมูลที่ไม่ถูกต้องโดยไม่ได้ตั้งใจ ความรักความสัมพันธ์ สำหรับเรื่องความรักและความสัมพันธ์วันนี้ คุณอาจจะอยากได้คนที่สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ หรือคนที่ฉลาดเฉลียวมาอยู่เคียงข้างคนโสด มีโอกาสที่จะได้พบเจอคนใหม่ๆ จากการเรียนรู้การเดินทาง หรือการเข้าร่วมกิจกรรมทางสังคมความสัมพันธ์ อาจเริ่มต้นจากการเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน สำหรับคนมีคู่วันนี้ คุณอาจจะอยากใช้เวลาพูดคุยปรึกษาหารือกับคนรักมากขึ้น การสื่อสารที่เปิดออกจะช่วยกระชับความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นครับ สุขภาพและข้อควรระวัง ด้านสุขภาพการใช้สมองมากเกินไปอาจทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยล้าทางความคิดหรือปวดหัวได้ง่าย ควรหาเวลาพักผ่อนสมอง และทำกิจกรรมที่ผ่อนคลายบ้าง เช่น การอ่านหนังสือเบาๆ การฟังเพลง หรือการพักสายตาจากหน้าจอ ข้อควรระวังในวันนี้คือความฟุ้งซ่านหรือการคิดมากจนเกินไปซึ่งอาจทำให้คุณตัดสินใจผิดพลาดได้ลองฝึกการจัดระเบียบความคิดและอยู่กับปัจจุบันให้มากขึ้นนะครับ สรุปภาพรวม วันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับชาววันพุธในการใช้สติปัญญาและทักษะการสื่อสารของคุณให้เกิดประโยชน์สูงสุดครับคุณมีโอกาสที่จะสร้างความก้าวหน้าในด้านต่างๆได้ด้วยการคิดวิเคราะห์อย่างรอบคอบและการถ่ายทอดความคิดอย่างมีประสิทธิภาพจงเปิดใจเรียนรู้สิ่งใหม่ๆและใช้โอกาสนี้ให้เต็มที่นะครับสิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร ดวงโดยรวมท่านที่เกิดวัน พฤหัสบดี ที่ 17 กรกฎาคม 2568 ความหมายมีดังนี้ครับการงานและการเงิน ในด้านการงานวันนี้เป็นวันที่คุณจะโดดเด่นในเรื่องของการให้คำปรึกษาการสอนหรือการเป็นผู้นำทางความคิดหากคุณมีบทบาทที่ต้องแนะนำผู้อื่นหรือวางแผนระยะยาวนี่คือช่วงเวลาที่ดีมากๆครับคุณจะมีความสุขกับการได้เห็นผู้อื่นประสบความสำเร็จหรือได้ร่วมสร้างสรรค์สิ่งดีๆด้วยกันนอกจากนี้ยังมีโอกาสที่จะได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่หรือผู้ที่มีประสบการณ์ ส่วนเรื่องการเงินอาจมีเรื่องให้ใช้จ่ายไปกับการทำบุญการช่วยเหลือผู้อื่นหรือการลงทุนเพื่อการศึกษาซึ่งเป็นการใช้จ่ายที่สร้างประโยชน์ในระยะยาวครับมีแนวโน้มที่จะมีรายรับเข้ามาจากความเมตตาและบุญบารมีของคุณหรือจากการที่คุณได้ให้การสนับสนุนผู้อื่นไปก่อนหน้านี้ ความรักความสัมพันธ์ สำหรับเรื่องความรักและความสัมพันธ์วันนี้คุณอาจจะรู้สึกอยากดูแลเอาใจใส่คนรักหรือคนรอบข้างเป็นพิเศษคนโสดมีโอกาสที่จะได้พบเจอคนที่อบอุ่นมีเมตตาและเป็นผู้ใหญ่ซึ่งอาจพัฒนาไปสู่ความสัมพันธ์ที่มั่นคงได้ความรักในวันนี้จะมาพร้อมกับความเข้าใจและความเอื้อเฟื้อเพื่อเผื่อ สำหรับคนมีคู่วันนี้คุณและคนรักอาจจะมีการวางแผนอนาคตร่วมกันหรือมีโอกาสที่จะได้ทำบุญทำกุศลด้วยกันซึ่งจะช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นครับสุขภาพและข้อควรระวัง ด้านสุขภาพโดยรวมแล้วแข็งแรงดีครับแต่ด้วยความที่วันนี้คุณอาจจะคิดมากเรื่องการช่วยเหลือผู้อื่นอาจต้องระวังเรื่องการแบกรับภาระมากเกินไปจนอาจทำให้รู้สึกเหนื่อยล้าทางใจควรหาเวลาให้ตัวเองได้พักผ่อนและผ่อนคลายบ้างนะครับการทำกิจกรรมที่ชอบหรือการอยู่กับธรรมชาติจะช่วยให้คุณสบายใจขึ้น ข้อควรระวังในวันนี้คือการมองโลกในแง่ดีเกินไปจนอาจทำให้ประเมินสถานการณ์ผิดพลาดได้ลองใช้เหตุผลประกอบการตัดสินใจและอย่าเชื่อใจใครง่ายจนเกินไปนะครับสรุปภาพรวม วันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับชาววันพฤหัสบดีในการให้และรับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตคุณมีโอกาสที่จะสร้างคุณประโยชน์ให้กับผู้อื่นและยังเป็นช่วงเวลาที่เหมาะแก่การเรียนรู้และพัฒนาตัวเองอย่างไม่หยุดนิ่งจงใช้ความเมตตาและสติปัญญาที่คุณมีเพื่อสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับโลกใบนี้และให้กับตัวคุณเองนะครับสิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร ดวงโดยรวมท่านที่เกิดวัน ศุกร์ที่ 17 กรกฎาคม 2568 ความหมายมีดังนี้ครับ การงานและการเงิน ในด้านการงานวันนี้เป็นวันที่คุณอาจจะรู้สึกอยากทำงานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์หรือทำงานที่เกี่ยวข้องกับความสวยงามและความบันเทิงครับบรรยากาศในการทำงานอาจจะผ่อนคลายและเป็นกันเองมากขึ้นหากมีงานที่ต้องใช้เสน่ห์ในการติดต่อประสานงานคุณจะทำได้อย่างดีเยี่ยมนอกจากนี้อาจมีโอกาสที่จะได้รับความร่วมมือจากผู้อื่นทำให้งานมีความคืบหน้าอย่างราบรื่น ส่วนเรื่องการเงินอาจมีเรื่องให้ใช้จ่ายไปกับการซื้อของสวยๆงามๆการดูแลตัวเองหรือการออกไปเที่ยวสังสรรค์กับเพื่อนฝูงซึ่งเป็นสิ่งที่คุณยินดีที่จะจ่ายครับมีแนวโน้มที่จะมีรายรับเข้ามาจากความสามารถพิเศษหรือจากการที่คุณเป็นที่รักของคนรอบข้างอย่างไรก็ตามควรระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยหรือการตามใจตัวเองมากเกินไปนะครับความรักความสัมพันธ์ สำหรับเรื่องความรักและความสัมพันธ์วันนี้เป็นวันที่คุณให้ความสำคัญกับความรู้สึกโรแมนติกและความสุขร่วมกันคนโสดมีโอกาสที่จะได้พบเจอคนที่น่าสนใจหรืออาจจะมีคนเข้ามาทำความรู้จักทำให้หัวใจคุณพองโตได้ความสัมพันธ์ในวันนี้จะเริ่มต้นด้วยความรู้สึกดีๆและความสุขสำหรับคนมีคู่วันนี้เป็นช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมในการกระชับความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นคุณและคนรักอาจมีโอกาสได้ใช้เวลาคุณภาพร่วมกันทำกิจกรรมที่ชอบหรือเซอร์ไพรส์กันและกันซึ่งจะช่วยเติมเต็มความรักให้สดชื่นเหมือนวันแรกๆครับสุขภาพและข้อควรระวัง ด้านสุขภาพโดยรวมแล้วแข็งแรงดีครับความสุขทางใจจะส่งผลดีต่อสุขภาพกายของคุณทำให้คุณรู้สึกสดชื่นและมีพลังอย่างไรก็ตามควรระวังเรื่องการตามใจปากมากเกินไปหรือการปาร์ตี้สังสรรค์ที่อาจส่งผลกระทบต่อสุขภาพได้ควรดูแลเรื่องอาหารการกินและการพักผ่อนให้เพียงพอ ข้อควรระวังในวันนี้คือความลังเลในการตัดสินใจหรือการที่อาจจะใจอ่อนกับผู้อื่นมากเกินไปจนอาจทำให้คุณเสียเปรียบได้ลองใช้เหตุผลประกอบการตัดสินใจควบคู่ไปกับความรู้สึกนะครับสรุปภาพรวม วันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับชาววันศุกร์ในการใช้ชีวิตให้มีความสุขและเพลิดเพลินกับสิ่งดีๆรอบตัวคุณมีโอกาสที่จะสร้างความสัมพันธ์ที่ดีและยังเป็นช่วงเวลาที่เหมาะแก่การทำในสิ่งที่รักจงใช้เสน่ห์และความอ่อนโยนของคุณในการสร้างความสุขให้กับตัวเองและคนรอบข้างนะครับแล้ววันนี้จะเป็นวันที่สวยงามของคุณ สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร ดวงโดยรวมท่านที่เกิดวัน เสาร์ที่ 17 กรกฎาคม 2568 ความหมายมีดังนี้ครับการงานและการเงิน ในด้านการงานวันนี้เป็นวันที่คุณจะโดดเด่นในเรื่องของการจัดการปัญหาการวางแผนระยะยาวหรือการรับผิดชอบงานใหญ่ๆครับหากมีงานที่ต้องใช้ความละเอียดรอบคอบหรือต้องใช้เวลาในการดำเนินการคุณจะทำได้อย่างดีเยี่ยมมีโอกาสที่จะได้รับความไว้วางใจให้ดูแลโปรเจกต์สำคัญหรือเป็นที่ปรึกษาให้กับผู้อื่นความมุ่งมั่นของคุณจะนำพาให้งานมีความคืบหน้าอย่างมั่นคง ส่วนเรื่องการเงินอาจมีเรื่องให้ใช้จ่ายไปกับการลงทุนเพื่ออนาคตการซ่อมแซมสิ่งของหรือการช่วยเหลือคนในครอบครัว ซึ่งเป็นการใช้จ่ายที่จำเป็น และมีเหตุผลครับ มีแนวโน้มที่จะมีรายรับเข้ามาจากการทำงานหนัก และความพยายามของคุณอย่างไรก็ตาม ควรระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น หรือการลงทุนที่ยังไม่ชัดเจนมากนัก ความรักความสัมพันธ์ สำหรับเรื่องความรักและความสัมพันธ์วันนี้ คุณอาจจะมีความจริงจัง และให้ความสำคัญกับความมั่นคงคนโสด อาจจะยังไม่รีบร้อนในเรื่องความรัก แต่จะมองหาคนที่สามารถสร้างอนาคตร่วมกันได้ หรือคนที่เข้าใจและยอมรับในความเป็นตัวคุณวันนี้ความสัมพันธ์ อาจจะพัฒนาไปอย่างช้าๆแต่มีความหนักแน่น สำหรับคนมีคู่วันนี้คุณและคนรักอาจจะมีการพูดคุยเรื่องอนาคตการวางแผนชีวิตร่วมกัน หรือการแก้ไขปัญหาที่ค้างคาการสื่อสารด้วยความจริงใจ และให้เกียรติกันจะช่วยให้ความสัมพันธ์ของคุณมั่นคง และแน่นแฟ้นยิ่งขึ้นครับ สุขภาพและข้อควรระวัง ด้านสุขภาพความเครียดจากการทำงานหนัก หรือความรับผิดชอบที่มากเกินไปอาจส่งผลกระทบต่อร่างกาย ได้เช่นอาการปวดเมื่อยตามตัว หรือความเหนื่อยล้าสะสมควรหาเวลาพักผ่อนให้เพียงพอ และออกกำลังกายเบาๆ เพื่อผ่อนคลายกล้ามเนื้อนะครับ ข้อควรระวังในวันนี้คือความวิตกกังวลหรือการคิดมากจนเกินไปซึ่งอาจทำให้คุณพลาดโอกาสดีๆ หรือทำให้รู้สึกท้อแท้ได้ลองฝึกมองโลกในแง่บวก และเชื่อมั่นในความสามารถของตัวเองให้มากขึ้นนะครับ สรุปภาพรวม วันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับชาววันเสาร์ในการสร้างความมั่นคง และวางรากฐานให้กับชีวิตคุณมีความสามารถในการจัดการกับภาระหน้าที่ต่างๆ ได้อย่างยอดเยี่ยมจงใช้ความอดทน และความมุ่งมั่นที่คุณมีให้เป็นประโยชน์สูงสุด แต่ก็อย่าลืมดูแลตัวเอง และแบ่งเบาภาระให้กับคนรอบข้างบ้างนะครับ แล้วความสำเร็จและความสุขที่ยั่งยืนจะรอคุณอยู่แน่นอน สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆ ได้ก่อนใคร